รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพุทธปัญญาภิรมย์ในเช้าวันหยุดสุดสัปดาห์ ช่วงเวลาดีๆที่สมาชิกทุกคนในบ้านจะได้ร่วมฟังธรรมกันอย่างพร้อมหน้า
ใช่แล้วค่ะ เพราะวันนี้เรามีสารธรรมน่าสนใจว่าด้วยเรื่อง โลกกับธรรม โดยท่านพระครูรัตนโสพล เจ้าอาวาสวัดนายโรงกรุงเทพมาฝาก ไปติดตามพร้อมกันเลยนะคะ ในช่วงนี้
ช่วงธรรมาภิรมย์
ขอเจริญพร ท่านสาธุชนทุกๆท่าน ทำยังไงที่ โลกจะไม่ช้ำ ธรรมจะไม่เสีย เพราะตอนนี้ถ้าเราดูสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกเนี่ย รู้สึกว่า โลกใบนี้ของเราเนี่ย มีหลายสิ่งหลายอย่างที่พวกเราจะต้องช่วยกันดูแล มาช่วยกัน ทำยังไงที่จะให้โลกนั้นเกิดสันติสุข ธรรมะ ทำยังไงที่จะให้ธรรมะของพระพุทธเจ้านั้นจะเป็นสัจธรรม ที่บริสุทธิ์ ไม่ใช่เป็นสัจธรรมปฏิรูป เรามา ร่วมกันในการที่จะ ดูแลรักษาโลกใบนี้ร่วมกัน แล้วก็มา นำธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นมาประพฤติปฏิบัติในชีวิต สิ่งที่จะทำให้โลกใบนี้เกิดสันติสุขได้อยู่ที่ธรรมะ เพราะฉะนั้น ประเด็นที่จะมาพูดและมา พูดคุยในวันนี้ ก็จะเกี่ยวกับเรื่อง โลกและธรรม โลกเนี่ยถ้ามองในทางพระพุทธศาสนา ก็จะหมายถึงพื้นที่ อีกความหมายหนึ่ง ก็คือหมู่สัตว์ เพราะฉะนั้นในพื้นที่เนี่ย โยมลองจินตนาการไปที่ โลกใบนี้ ในแต่ละภูมิภาคมันเป็นอย่างไรบ้าง เมื่อปีห้า หกห้า มันมีอะไรเกิดขึ้นกับโลกใบนี้ หกหกล่าสุดมันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับโลกใบนี้และแม้แต่ปัจจุบันเนี่ย โลกมันก็ยัง บอกไม่ได้ว่ามันจะมี การปะทุ ขึ้นมาอีกเมื่อไหร่สงครามเนี่ย เพราะฉะนั้นการที่จะดับสงครามที่มันเกิดในภูมิภาคหรือในโลกใบนี้ได้นั้นก็คืออยู่ที่ใจเอาธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นไป ไปประพฤติไปปฏิบัติ ทีนี้อีกความหมายหนึ่งก็คือหมู่สัตว์ หมู่สัตว์ก็คือพวกเราเนี่ยแหละ พวกเราที่อยู่ในโลกใบนี้ ทำอย่างไรที่เราจะอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข คือถ้าทุกคน ได้ นำเอาธรรมะของพระพุทธเจ้าไป ประพฤติปฏิบัติอาตมาเชื่อเหลือเกินว่าเราจะเข้าถึงธรรม จิตเราจะนิ่งจิตเราจะสงบ เกิดภาวะที่เรียกว่ากายเบาจิตเบา เมื่อกายเบาจิตเบา และเราปฏิบัติต่อเนื่องไปลึกๆเนี่ยอย่างที่โยมนั่งสมาธิเนี่ย มันก็จะสัมผัสได้ ในขั้นของปราโมทย์ปิติปัสสัทธิ มีความสุข หรือลึกลงไปถึงขั้น เป็นเอกัคคตา เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นความสุขที่เราสามารถที่จะ หามาได้โดยตนเองไม่ต้องใช้ทุนทรัพย์ เรื่องการฝึกจิต เรื่องการทำสมาธินั้นเป็นปัจจัยที่สำคัญ ที่วัดของอาตมาเองก็จะมีคอร์สในทุกวันอาทิตย์ ก็ปฏิบัติธรรม ก็เมื่อก่อนท่านอาจารย์มานพอุปสโมท่านก็จะเป็นผู้ดูแลแต่ตอนนี้ท่านเองก็ ไปเปิดที่ จังหวัดจันทบุรี ศูนย์ปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติแล้วก็ถัดจากนั้นอาตมาก็สานต่อในโครงการปฏิบัติทีนี้ในโครงการปฏิบัติตอนนี้แหละการปฏิบัติธรรม จะทำให้เรานั้นเข้าถึง ความสุข ความสุขก็อย่างที่อาตมาบอกว่าคือถ้าเราไม่ สร้างที่พึ่งให้กับตัวเองนะ จิตเราปล่อยจิตให้โลดแล่นไปตามกระแสนะยังไงมันก็ไม่ ไม่มีความสุข เพราะฉะนั้นทำยังไงที่เราจะดึงจิตมาอยู่กับปัจจุบัน การที่จะดึงจิตมาอยู่ปัจจุบันก็คือการมาปฏิบัติ มาปฏิบัติทำยังไงที่เราจะมีสติ มีสัมปชัญญะ สติกับสัมปชัญญะนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็น สตินั้นจะเป็นตัวดึงเข้ามา โยมดึงเข้ามาเวลาโยมนั่งเนี่ย ทำยังไงที่เราจะดึงจิตเข้ามาอยู่กับ อารมณ์ ที่เรากำหนดนะ ดึงจิตเข้ามา เมื่อดึงจิตเข้ามาให้มันอยู่กับลมหายใจเข้าลมหายใจออกแล้วถัดจากนั้นก็ใช้สัมปชัญญะ ความรู้สึกตัว รู้สึกตัวก็คือเป็นตัวกรองเป็นตัวพิจารณา ดึงมันเป็นตัวกรองเป็นตัวพิจารณา ไม่ให้จิตเรามัน เขาเรียกว่ามันล่องลอยออกไป ทีนี้ ตัวสัมปชัญญะเนี่ย เป็นตัว ที่คอยตรวจสอบคอยกลั่นกรอง ว่าอันไหน ดีอันไหนไม่ดีเป็นตัวยับยั้งใจของเรา อาสมมติว่าโยมนั่งไปแล้วเนี่ย ปรากฏว่าโยมก็ทำความรู้สึกว่าขณะนี้เรากำลังนั่งสมาธิ ทำยังไงที่จะดึงจิตมาให้ได้ก็คือใช้สติแล้วดึงจิตเข้ามาเมื่อดึงจิตเข้ามาโยมก็ พยายาม ให้ให้จิตของเราอยู่กับ บทที่เรากำหนด เราพิจารณาเรา ต่อเนื่องไปเรื่อยๆแล้วจิตเราจะนิ่งจะสบาย จะได้สัมผัส ลักษณะของจิตห้าประการก็คือมีความปราโมทย์มีปิติมีปัสสัทธิมีสุขมีเอกตาเกิดขึ้นมา เพราะฉะนั้น จิตนั้นเป็นเรื่องสำคัญ ที่เราจะต้อง ฝึกต้องพัฒนามนุษย์จะดีจะประเสริฐได้นั้นอยู่ที่การฝึก เห็นแต่มาขอวกมานิดหนึ่งเรื่องของโลก โลกใบเนี้ย คือนอกจากจะหมายถึงพื้นที่ในแต่ละภูมิภาคแม้แต่ในประเทศไทย แคบเข้ามาก็คือที่ประเทศไทยเนี่ย ตอนนี้ ธรรมชาติสิ่งแวดล้อม ในบ้านเรามันเป็นยังไงบ้าง ป่าไม้ถูกทำลาย ถูกทำลายแล้วมันก็ก่อให้เกิดมลพิษมลภาวะ พี เอ็ม สองจุดห้า นี่ก็เต็มไปหมดเลย เพราะฉะนั้นถ้าเราช่วยกัน คนละเล็กคนละน้อย แต่มาเชื่อเหลือเกินว่าโลกก็จะเกิดความ อ่าเขาเรียกว่า งดงาม ใช้คำว่างดงาม คือถ้าเราย้อนไปในครั้งพุทธกาลเนี่ย พระพุทธเจ้า พยายามสร้าง ออกแบบ วัดหรือออกแบบ อารามนี้ให้เป็นรามณียสถาน ความเป็นรามณียสถานก็คือสร้างวัดให้มัน เขาเรียกว่ามีธรรมชาติมี ป่าไม้มีความร่มรื่น แล้วก็พื้นที่ดูสะอาดสงบ แล้วก็เข้าไปในสถานที่เหล่านั้นมีความรู้สึกว่าปลอดภัย ปลอดภัย ทีนี้เรามาดู ในที่ต่างๆเนี่ย คือถ้าเราเข้าไปในวัดในปัจจุบันคือถ้าเราเอา concept เหล่านี้หรือกรอบแนวคิดเหล่านี้ มาใช้ในวัด บ้านเราเนี่ย แต่มาว่าสามารถที่จะดึงใจชาวบ้าน ได้เข้ามาวัด มาฟังธรรมได้เป็นอย่างดี ทีนี้โลกกับธรรม ทำอย่างไงมันจะไปด้วยกันได้ โลกกับธรรมเนี่ย คือโลกเนี่ย คือพื้นที่ หมายถึงพื้นที่หมายถึงผู้คนเนี่ย ทีนี้ถ้าผู้คนได้รับการปลูกฝังได้รับการพัฒนาที่ดี มันก็จะช่วยกันรักษาธรรม แต่ถ้าคน มีการศึกษาที่ไม่ดี ในที่สุดมันก็เกิดเขาเรียกว่าสัทธรรมปฏิรูป เกิดธรรมะปลอมขึ้นมา แล้วก็ในที่สุดมันก็มีเรื่องราวมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นในสังคมในแต่ละวันเพราะฉะนั้นทำอย่างไงที่เราจะช่วยกัน รักษาธรรมะซึ่งเป็น สิ่งที่ สำคัญ สำคัญธรรมะของพระพุทธเจ้านะถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ ที่จะช่วยให้คนนั้นเกิด สันติสุขในใจ นอกจากเกิดสันติสุขในใจแล้วก็ได้ขยาย การเรียกว่าอานิสงส์เหล่านี้ไปสู่ บุคคลต่อไปในสังคม เพราะลักษณะของพระพุทธธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยสวากขาตธรรม ธรรมะของพระพุทธเจ้าที่ตรัสไว้ดีแล้วเนี่ย บอกสอนในเรื่องบุญในเรื่องอะไรต่างๆที่ไม่ดีพระพุทธเจ้าก็สอนให้พวกเราฟัง เพราะฉะนั้น เราก็นำมาประพฤติปฏิบัติ และนอกจากเป็นสวากขาตธรรมแล้วก็เป็น ก็ว่านิยานิกธรรม นำผู้ประพฤติปฏิบัตินั้น ให้พ้นจากความทุกข์พ้นจากภัยพ้นจากวัฏสงสาร และก็ทำให้ผู้ปฏิบัตินั้นเข้าถึงสันติสุข ความผาสุกความร่มเย็น ความผาสุกความร่มเย็นในปัจจุบันและนอกจากนี้เมื่อเราเดินถูกทาง ตั้งอยู่ในธรรมเนี่ยเชื่อเหลือเกินว่า เราก็ เมื่อถึงแม้เราจะ ตายจากโลกนี้ไปก็ไปสู่สุคติโลกสวรรค์ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะ เขาเรียกว่าทำให้ใจของเรา มีความผาสุกก็คือด้วยการนำธรรมะของพระพุทธเจ้ามาประพฤติปฏิบัติทีนี้เราจะรักษาโลกด้วยกันได้อย่างไรนะ สิ่งที่สำคัญในการอยู่ในโลกนั้น ธรรมะที่จะช่วยคุ้มครองโลกได้เป็นอย่างดีก็คือ หิริและโอตตัปปะ ความ ละอาย ละอายต่อผล ของบาปผล การกระทำที่ไม่ดี ทั้งในที่ลับและที่แจ้ง คือคนเราถ้ามีความละอายนะ ก็จะไม่กล้ากระทำความผิด ทั้ง ในที่ลับและที่แจ้ง และ อีกข้อหนึ่งก็คือโอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาป เพราะบาปทำไปแล้วมันจะส่งผลให้เรานั้น เขาเรียกว่าได้รับความ ทุกข์ได้รับความทรมาน เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยก็คิดอ๋อไม่เป็นไรหรอกนะ บาปมันไม่เป็นไรแต่เมื่อไหร่ก็ตามคนเขาเรียกว่าคนเขลาคือคนโง่นะตราบใดที่บาปยังไม่ส่งผลเขาก็ยังคิดว่ามัน มันเป็นเขาเรียกว่าของที่มีของ เป็นรสหวานอยู่แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่บาปกรรมมันส่งผลเนี่ยเขาก็จะเกิดความสำนึก เพราะฉะนั้นไม่อยากจะให้พวกเรา เขาแล้วมี ความคิดมีลักษณะเช่นนั้น ก็คือให้เรานั้นได้เดินตามหลักธรรมของพระพุทธเจ้า ก็คือไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต ไม่ประมาทก็คือมีสติ นั่นเอง มีสติก็คือเอาจิตของเรามาอยู่กับปัจจุบัน โยมทำอะไรอยู่ก็เอาจิตมาอยู่กับปัจจุบันให้ได้ ถึงจะคิดออกไปแล้วก็ดึงกลับมา เอาเชือก เหมือนกับเอาเชือกดึงกลับมาดึงกลับมาแล้วก็ สร้างความรู้สึกตัวสัมปชัญญะพอดึงจิตมาอยู่กับตัวเองแล้วเนี่ย แล้วก็ใช้สัมปชัญญะรู้สึกตัวสร้างความรู้สึกตัวว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ รู้สึกตัวในขณะ พูดขณะทำและขณะ กำลังคิด เพราะฉะนั้นตัวนี้เราจะเป็นตัวดึงจิตเข้ามามาอยู่กับตัวเราให้เราไม่ประมาท ไปกระทำในสิ่ง ที่ไม่ดีงามเราทำอะไรก็ตามแต่ให้จิตอยู่กับสิ่งที่เราทำการ ดึงจิตอยู่ในสิ่งที่เราทำเนี่ยโยมโดยเฉพาะการฝึกจิตถ้าโยมฝึก เรื่อยๆโดยใช้วิธีการเนี่ยก็แล้วสร้างสติและสัมปชัญญะ ใช้บทกำหนด หรือ คนไหนที่ก็ตามเนี่ยที่ปฏิบัติแล้วจิตมันไม่ สงบสักทีเนี่ยโยมลองใช้มูลกรรมฐาน ให้เราเนี่ยใช้บทพิจารณาเกสาโลมานาขาทันตาตาโจเอาหลายๆตัวนี่แหละเป็นมูลกรรมฐานซึ่งพระพุทธเจ้าได้สอนให้พระใหม่ ได้เอามาเป็นบท ก็เรียกว่าบทบริกรรม คือถ้าโยมท่องคำว่า พุทโธแล้วมันยังจิตยังไม่นิ่งไม่สงบลอง เกสาโลมานาขาทันตากลับไปกลับมาเนี่ย จิตมันก็จะเกิด รวมศูนย์ เป็นสมาธิซึ่งอาตมาก็ใช้วิธีการอันนี้ โยมลองขั้นใดที่ใช้ เขาเรียกว่าการบริกรรมอย่างอื่นแล้วจิตไม่นิ่งจิตไม่สงบลองใช้บทนี้ดู ซึ่งเป็นมูลกรรมฐานเวลามีพระบทใหม่ แต่ละทีเนี่ยก็จะอุปัชฌาย์ก็จะให้ ท่องบทเนี้ย เกสาโลมานะขาทันตาตะโจตะโจนะขาโลมาเกสากลับไปกลับมาในที่สุดจิตมันก็จะนิ่งจิตสงบ นบแล้วก็เกิดปัสสัทธิกายเบาจิตเบาขึ้นมาแล้วเราก็จะประคองจิตให้มันดี เพราะฉะนั้น ตัวนี้แหละที่จะเป็นตัวประคับประคองชีวิตของเราให้มีความผาสุกความร่มเย็น ความผาสุกความร่มเย็น ทีนี้ สังคม ของเราเนี่ย หรือมนุษย์ของเรา ทำอย่างไรที่จะ มาช่วยกัน ช่วยกันก็คือโดยการสร้าง เขาเรียกว่า องค์กรหรือสร้างบ้านของเราให้เป็นรัมณียะ ให้มีความ สงบให้มีความร่มรื่นให้มีความบันเทิงใจ การบันเทิงใจมันจะเกิดขึ้นก็คือด้วยการ ฝึกสติ ฝึกหรือปฏิบัติธรรม ที่ให้เราได้ถึงความสุขและอีกวิธีการหนึ่งก็อย่างที่อาตมาบอกว่า ก็คือเราต้อง ช่วยกัน สร้าง ความสงบความร่มรื่น ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านที่ทำงานที่ไหนก็ตามเนี่ย ความ สงบความร่มรื่น แล้วก็ ช่วยกันดูแลธรรมชาติ และก็นอกจากนั้น ทำยังไงที่ พื้นที่ที่เราอยู่นั้นจะมีความเขาเรียกว่าใครเข้าไปแล้วมีความรู้สึกปลอดภัย ต่อสถานที่ที่เราไป สิ่งเหล่านี้แหละจะเป็นตัวหล่อหลอม ให้ใจของเรานั้น เกิดความผาสุกความร่มเย็น ทีนี้มาพูดถึงในเรื่องของ ความ สัมพันธ์กันเนี่ย ความสัมพันธ์กันก็คือ โลกที่เราอยู่หรือ พื้นที่ที่เราอยู่นะ กับธรรมะมันมีความเกี่ยวข้องซึ่งกันและกัน เกี่ยวข้องซึ่งกันและกัน พระก็มีหน้าที่ในการให้ความรู้ให้ธรรมะกับประชาชนประชาชนก็ เป็นฝ่ายสนับสนุนเป็นฝ่ายอุปถัมภ์ ฝ่ายสนับสนุนฝ่ายอุปถัมภ์พระสงฆ์ให้ท่านได้มีกำลังในการทำงาน เมื่อท่านมีกำลังในการทำงานเราก็จะได้ช่วยกันสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับสังคม เราต้อง เขาเรียกว่าต้องใช้กโยนิโสมนสิการ ในยุคปัจจุบันเนี่ย เราจะเห็นว่ากระแส ที่มันมาแต่ละ แต่ละครั้งแต่ละวันจะเห็นว่าโอ้โห เรื่องของพระนี่ มาก ถ้าดูจาก Facebook ดูจาก กลุ่มไลน์ต่างๆที่ส่งเข้ามาหากัน มัน เกิดอะไร ขึ้นในสังคมในวันนี้เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ให้เราใช้โยนิโสมนสิการใช้วิภัชวาทก็คือพยายามแยกแยะให้ออก แยกแยะให้ออกเพราะว่าณปัจจุบันมันมีเขาเรียกว่าของจริงและก็ของปลอม แปลกปลอมเข้ามา เพราะฉะนั้นถ้าชาวพุทธของเรานั้นแยกแยะไม่ได้ เชื่อไปตามกระแสไปตามอะไรต่างๆในที่สุด เราก็จะขาดโอกาสในการสร้างคุณงามความดี สร้างคุณงามความดีในที่สุดเราก็หันหลังให้วัดเลยนะหันหลังให้ธรรมะ เมื่อเราหันหลังให้ธรรมะมันจะเกิดอะไรขึ้น ก็เราขาดโอกาส ในการฝึกตนในการพัฒนาตน พอพูดถึงพระพอพูดถึง ปฏิบัติธรรมไม่เอาแล้ว ทิ้งไปเลยบางคนเพราะฉะนั้น เราต้องแยกแยะให้ได้ใช้โยนิโสมนสิการคิดให้เป็น คิดให้เป็น เพราะฉะนั้น ปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นในสังคมเนี่ย เราต้อง ตั้งสติให้ได้ แยกแยะให้ได้คิดให้เป็น อันไหนของแท้อันไหนของปลอม อย่างที่บอกว่าสัทธรรมปฏิรูปก็คือของปลอม ที่มันเกิดขึ้นอาจจะแฝงเข้ามาในหลายรูปแบบอย่างอาตมานี่คนวงในเนี่ยก็พอจะรู้อะไรเป็นอะไร แต่ญาติโยมที่วงนอกเนี่ย คือบางท่านเองก็อาจจะไม่รู้ เห็นเขาส่งมาให้ดู เราก็เชื่อไปตามนั้นเพราะฉะนั้นเราใช้หลักของกรามสูตรไม่ว่าเราจะได้ยินได้ฟังอะไรก็อย่าเพิ่ง ตัดสินใจเชื่อโดยทันทีทันใด ให้เรา ไตร่ตรองพิจารณาให้มันถี่ถ้วนแล้วค่อยเชื่อสิ่งเหล่านั้น
เช้าวันพรุ่งนี้เรายังคงมีนัดกันต่ออีกหนึ่งวันนะคะ เพราะตอนนี้ได้เวลาที่น้องเป็นหนึ่งจะพาไปท่องเที่ยวแบบอิ่มบุญกันอีกแล้ว ไปรับชมพร้อมๆกันเลยดีกว่า
ช่วงธรรมะพาเพลิน วันนี้เป็นหนึ่งจะขอพาทุกท่านไปทัศนศึกษากันแบบอิ่มบุญที่เมืองมุมไบประเทศอินเดีย ซึ่งจะมีสถานที่ใดน่าสนใจบ้าง เราไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เมืองมุมไบตั้งอยู่บนชายฝั่งทะเลด้านตะวันตกของอินเดีย ในอดีตเมืองมุมไบประกอบด้วยเกาะทั้งหมดเจ็ดเกาะ ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบแปด ได้มีการถมทะเลเพื่อเชื่อมเกาะทั้งเจ็ดเกาะให้เป็นแผ่นดินเดียวกันค่ะ สถานที่แรกเป็นหนึ่งขอพาทุกท่านมาเยือนยังเจดีย์วิปัสสนาสากล ซึ่งที่นี่สร้างโดยมหาเศรษฐีชาวอินเดีย นามว่าสุภัทรจันทรา เพื่อแสดงความซาบซึ้งในมหากรุณาธิคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทรงแสดงธรรมอันเป็นสากล เพื่อให้มวลมนุษย์หลุดพ้นจากความทุกข์ และนำไปสู่ความสุขที่แท้จริง อีกทั้งสร้างเพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งสันติภาพและความกลมเกลียว เจดีย์สร้างขึ้นด้วยความระลึกถึงสยักยีอูบาคิน ผู้เป็นครูวิปัสสนาของดอกเตอร์โกเอนกา โดยเจดีย์จำลองมาจากมหาเจดีย์ชเวดากองของประเทศเมียนมา เป็นลักษณะโดม ใช้เป็นหอสำหรับการวิปัสสนา สามารถจุผู้คนได้ถึง แปดพัน คน เรามาชื่นชมสิ่งปลูกสร้างต่างๆ ภายในสถานที่แห่งนี้กันนะคะ ยิ่งใหญ่และสวยงามมากเลยค่ะ ส่วนชั้นล่างเป็นห้องรวบรวมภาพที่ขุดพบพระบรมสารีริกธาตุให้ผู้มาเยือนได้ศึกษาอีกด้วย มีมากมายหลายแห่งเลยค่ะ ออกเดินทางกันต่อเลยนะคะ ซึ่งระหว่างทางเราก็ได้ชมบ้านเมือง ถนนหนทางของประเทศอินเดียกัน เพลิดเพลินดีจังเลยนะคะ และเราก็มาถึงยังบ้านราชคฤห์ ซึ่งเป็นบ้านอนุสรณ์ของผู้นำอินเดียคนสำคัญ ดอกเตอร์อัมเบดกานั่นเองค่ะ ดอกเตอร์อัมเบดกาได้อาศัยในบ้านหลังนี้เป็นเวลาเกือบ ยี่สิบ ปี มีการจัดแสดงข้าวของเครื่องใช้ต่างๆมากมายเลยค่ะ ท่านเป็นผู้อุปถัมภ์พระพุทธศาสนาในประเทศอินเดีย และได้เดินร่วมขบวนกับมหาตมะคันธีเพื่อเรียกร้องเอกราชจากอังกฤษค่ะ ก่อนจากกันเป็นหนึ่งขอพาแวะชมตลาดของเมืองมุมไบกันบ้างนะคะ ที่นี่มีสิ่งของจำหน่ายให้เราได้เลือกซื้อมากมายเลย ตั้งแต่ของกิน ของใช้ ไปจนถึงเครื่องสำอางเลยล่ะค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการพาทุกท่านมาทัศนศึกษาและไหว้พระในครั้งนี้ จะทำให้ทุกท่านมีความสุข ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ หากคุณผู้ชมอยากให้เราพาไปทัศนศึกษาณสถานที่แห่งใด ก็ลองแนะนำกันเข้ามาได้นะคะ ผ่านทางรายการพุทธปัญญาภิรมย์ บริษัท cpall จำกัดมหาชน เลขที่ สามหนึ่งสาม อาคาร ซี พี Tower ชั้น ยี่สิบหก ถนนสีลม เขตบางรัก กรุงเทพ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ หรืออีเมล address ยกวัด เซเว่น at gmail dot com ค่ะ
เชื่อว่าธรรมสาระที่ทางรายการนำมาฝากนั้นจะช่วยเติมเต็มความสุขใจให้กับทุกท่านได้ไม่น้อยเลยนะคะ
สำหรับวันนี้ได้เวลาที่เป็นหนึ่งและคุณแม่ปรางและต้องขอลา แล้วกลับมาพบกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ มีความสุขกันมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ